ผมผ่าต้อกระจกที่ Bangkok Eye Hospital ครับ ข้างที่ผ่าไปก็สั้น แปดร้อย กว่าครับ ตอนนี้ก็ไม่สั้นแล้วครับ ผมเป็นต้อสองข้าง จะให้สมบูรณ์จริงๆไงก็ต้องต้องผ่าอีกข้างด้วย สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ผ่าต้อกระจกข้างขวาไป หนึ่ง เดือนนะครับ ก็เห็นชัดทุกอย่างชัดขึ้น แล้วก็อาการสายตาสั้นหายไปนะครับ ก็ขับรถได้มั่นใจขึ้น เห็นระยะไกลได้ดีมากขึ้น ไม่มีอาการตาพร่ามัวเป็นฝ้าเหมือนก่อนผ่านะครับ happy ครับ การทำงานก็ทำงานได้ได้ดีครับ แต่อย่างที่บอกว่าผมเป็นต้อสองข้าง จะให้สมบูรณ์จริงไงก็ต้องต้องผ่าอีกข้างด้วย แล้วก็ปรับแว่นสายตาใหม่ ตอนนี้มันยังมีข้างที่ยังไม่ได้ผ่าเนี่ยสั้น แปดร้อย กว่าและเอียง สามร้อย กว่า หลายคนที่อาจจะไม่เคยตรวจสุขภาพตานะครับ ก็มีโอกาสมาตรวจดูก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตาสั้นหรือว่าเป็นต้อกระจก เพราะว่ามันก็จะพร่ามัวเหมือนที่ผมเป็นในตอนแรกนะครับ ส่วนเรื่องตาสั้นก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดหัว ขับรถแล้วปวดหัว ใช้สายตาเยอะแล้วปวดหัวก็มาตรวจก็ดีครับ จะได้หาวิธีแก้ไขอย่างถูกวิธี เดี๋ยวรอนัดจะมาผ่าอีกข้างหนึ่งนะฮะ